สวัสดีครับ Songkran DIY ครับผม เพิ่งไปสอยคีมย้ำรีเวทตัวใหม่มา ซึ่งจะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยใช้แบบมือโยก ปกติผมก็จะมีเป็นตัวเล็กๆนะครับไซส์ประมาณนี้ แต่ไอตัวเล็กๆเนี่ยเวลาไปใช้งานมันก็ใช้กับลูกรีเวทตัวเล็กๆได้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีหัวให้เปลี่ยนเป็นไซส์ใหญ่ก็ตามแต่ว่าตัวคีมของมันเองเนี่ยก็มันเอาไม่ค่อยไหวนะครับ ผมเคยใช้กับตัวใหญ่แบบว่าพังคามือมาเลยนะเนี่ย ลูกไซส์ประมาณเนี้ยถ้ามาเทียบกับลูกที่มันไซส์เล็กหน่อยก็ประมาณนี้นะ ผมก็เลยสอยตัวนี้มาเพิ่มเติม ก็จะเป็นตัวใหญ่ตัวนี้เป็นของ Total นะครับ Hand Riveter ขนาด 17 นิ้วนะ สามารถใช้กับลูกรีเวทได้อยู่เนี่ยครับ 3.2 4 แล้วก็ 4.8 มิลนะครับ ส่วนการวัดขนาดก็ตามนี้นะครับ อันนี้คือลูกรีเวทนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ 200 กว่าบาทนะ สำหรับสินค้ายี่ห้อ Total เนี่ยก็เป็นสินค้าที่ราคาไม่สูงแต่ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับหัวที่เขาให้มาก็มีอยู่3หัวด้วยกันนะ1 2 แล้วก็ติดในส่วนหัวเนี่ยมาอีกตัวหนึ่ง เวลาเราจะใช้งานเราก็ลองมาเสียบดูนะครับเนี่ยก็สามารถใช้งานกับตัวนี้ได้ แต่ถ้าตัวใหญ่นะครับ อันนี้หลวมไป ก็ใส่เข้าไปประมาณนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนเราก็เนี่ยครับหมุนออกมา หมุนออกมาแล้วก็เลือกไซส์เอานะครับ มาดูเนื้องานกันหน่อยนะครับ งานดูแข็งแรงดีนะ สีก็ออกโทนเขียวๆก็เป็นไปตามสไตล์ของ Total เท่าที่ดูแล้วก็มีความแข็งแรงดีนะครับสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวจะเอาไปทดสอบการใช้งานให้ชมกันสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมายิงรีเวทเพิ่มให้กับบันไดอลูมิเนียมนะเพราะเขาใส่มาแค่ตัวเดียว จะเสริมให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้นะครับสว่านเจาะเข้าไปดอกสว่านนี้ผมใช้ขนาด 5 มิลนะเพราะตัวนี้มันเป็นขนาด 4.8 นะครับ สำหรับลูกรีเวทอ่ะเดี๋ยวเจาะเลยนะครับ แล้วก็เอา นี่ครับลูกรีเวทใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ง้างนะครับง้างแล้วก็เสียบเข้าไปปุ๊บนะ ลักษณะมันจะประมาณนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป ปุ๊บนะครับอีกครั้งหนึ่ง เอาจนมันหลุดนะ ก็ถือว่าง่ายมากนะ อันนี้ที่เรายิงเพิ่มเข้าไปนะครับ ทำงานได้เบาแรงดีมากนะครับสำหรับคีมย้ำรีเวทตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาเจาะอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นตัวนี้นะ เรียบร้อยนะครับ สำหรับการใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีทีเดียว ช่วยเบาแรงได้เยอะนะครับ ยิ่งเรายิงกับลูกรีเวทไซส์ ใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ ถ้าคีมตัวเล็กๆเวลามาใช้กับ ลูกรีเวทตัวใหญ่แบบนี้ไม่ค่อยไหวนะครับ ก็ต้องใช้ไซส์ขนาดนี้นะถึงจะโอเคนะครับ ท่านไหนสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูเองได้เลยนะ ที่ผมไม่มีขายนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน ถ้าถูกใจก็ค่อยซื้อหามาใช้งานกันได้ ราคาไม่สูงนะครับ200 กว่าบาทเอง เอามาทดสอบให้ชมกันสั้นๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ